อาชิอาชิอาอาชิ
ปะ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  ปะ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  ปะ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  ปะปะปะดะปะดะปะดะปะปะดะปะดะปะดะ กินไม่ได้น้ำมันเจลแปะนะลูก
กินบ่ได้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  กินบ่ได้กินบ่ได้กินบ่ได้ เออใช่แล้วไม่ได้จะกินอีกทำไมล่ะกินบ่ได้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  กินบ่ได้ เอาออกทำไมเนี่ยชิ กินบ่ได้ อาชิกินบ่ได้นะ ไม่ใช่กินไม่ได้นะกินบ่ได้ กินบ่ได้กินบ่ได้ บอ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  กินบ่ได้กินบ่ได้ กินบ่ได้ อาอาเช